วันนี้ก็ มาเยี่ยมหลวงตา เอายามาให้ด้วยเนี่ย จะมาถามว่าฉีดวัคซีน ป้องกันไวรัสโควิดแล้วเป็นอย่างไรนี่เอายามาให้ด้วย พอหลวงตาต้องกินยาแต่ยังก็ฉีดวัคซีนได้ หลวงตามาแล้ว อันนี้ยา แก้อะไรหลวงตา
ความดัน
อะไรอีก
ไขมัน
ไขมันแล้วเป็นอะไรอีก
แล้วก็วิตามินสองอย่าง
เกาเป็นไง
ไม่เป็นเก้าเขาตัดออกแล้ว
เกาดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้ว
ความดันไขมัน
นั่นนี่ไอ้ตัวนี้ยา ลดกรดด้วย
ลดกรดด้วย
ลดกรด
เราไปฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหมป้องกันโควิดอ่ะ
ฉีดแล้วหนึ่งเข็มแล้ววันที่
โอ้
10 สิงหานี่อีกหนึ่งเข็ม
เดือนไหนนะหลวงตา
10 สิงหา
10 สิงหาอีกหนึ่งเข็ม ใช่หรือเปล่า10หรือ19
10
<laughs> สิงหาอีกหนึ่งเข็มเป็นยังไงบ้างฉีดมาแล้วอาการเป็นไงหลวงตา
โมเป็นโบเป็นยังอยู่ซื่อ
บ่เป็นหยังอยู่ซื่อๆ กินข้าวแซ่บบ่
ธรรมดา
นอนหลับดี
หลับดี
ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆ
โม
โอ้เก่งๆอายุเท่าไหร่
ที่6 ตุลา
นี่ใบนัดหมอใช่ไหม อ๋อที่ต้องไปหาหมอปกติ
ปกติแล้วมันบ่มีตรวจเลือดบ่
หลวงตาเป็นอะไรนะความดัน
ความดันโลหิตสูง
แล้วก็ไขมัน
ไขมันแล้วก็ไตน้ำน้อยๆ
ไตนิด
แล้วโรคไตที่เขาออกแล้วเว้ย
ๆเมื่อก่อนนี่เป็นไตอยู่
แต่ไตอยู่ในอันดับหม้อไว้อยู่ในอันดับ3เหมือนกัน
อ๋อ ฉีดวัคซีนแล้ว ไม่เป็นไรอาการข้างเคียงไม่มี
ไม่มี
อายุเท่าไหร่หลวงตาตอนนี้
มันไล่ตามมาโซ่กับ81
81 ปีครับพี่น้องฉีดยาป้องกันไวรัส วัคซีนป้องกันโควิดมาแล้วครับผมนี่แล้วเดือนหน้าสิงหาอีกหนึ่งเข็ม
วันที่10 สิงหา
10 สิงหาเข็มที่2นะหลวงตาเนาะ
เข็มที่2
โอ้เนี่ย81 ปีแล้วเนี่ยไม่เป็นไรทั้งเบาหวานไขมัน แล้วก็มี
แต่ว่าทะเบียนไม่ถึงเด้อแต่ว่าเกิดนั้น
เกิด
มันเพราะว่าแต่ก่อนมัน ย่ออายุใส่
เอาง่ายๆ80 ปีแล้วนะหลวงตาโอ้โอเคโอเคดีมากดีมาก
ในนี่มันอยู่ในใบนี่มัน 79 ปี 2 เดือน
ครับครับ นี่เห็นไหมหลวงตาอายุ80แล้วยังฉีด
14 วัน
วัคซีนป้องกันไวรัสโควิดไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมหลวงตา
ไม่เป็น
ไม่มีอาการไม่ปวดไม่เมื่อย
ปวดบ่เมื่อยยังบ่รู้สึกยัง
ไม่รู้สึกอะไร อ๋อดีดีดีครับผมฝากพี่น้องไปด้วยครับ
นัดอังคาร
ในวันที่เท่าไหร่หลวงตาอันนี้ใบ
วันที่10 สิงหา เข็มที่2
โอ้เข็มที่2 10 สิงหา อ๋อบันทึกข้อมูลฉีดโควิด 10 สิงหาเข็มที่ 2เนาะ
ฉีดเด้อผู้ใดบ่ฉีดจะไปกลัวเด้อ
เออเว้าแน่หลวงตา
ไม่ต้องกลัวมันดีอยู่แล้ว
เออ <laughs> ดีมากดีมากหน่อย
ห้ามประมาท รักษาตัวให้ดีอาบน้ำแต่เช้าทุกเช้า ตื่นขึ้นมาไม่ต้องกลัวหนาวไม่ต้องกลัวแดดไม่ต้องกลัวฝน
หน้ากากแอลกอฮอล์ใช่ไหม
อาบก็ใส่ประจำ
<laughs>
อย่าไปขยันอย่าไปค้านห้ามเด็ดห้ามเกียจค้านเด็ดขาดเลย
<laughs>
ว้าว